ตุ๊กใจ๋นักหนา ลูกเฮาเกิดมาเป๋นแม่ญิง มีหนุ่มมาปิ๊ง บ่เกยสุงสิงสักราย มันเป๋นแม่ญิงชอบแต่งตั๋วซิ่งเหมือนป้อจาย ตัดผมลานบินชอบใส่เตี่ยวยีนเสื้อยืดสีลาย บอกหื้อเฮาไป ขอสาวแต่งงาน ออกการ์ดบัตรเจิญ เปื้อนฝูงจาวบ้าน จะได้แต่งงานกับเจ้าสาวกะเทย
อีน้อย อีน้อย
ครับ หยังป้อ
ครับ แถมแล้วกว่า โอ้ย ตะคืนไปไหนมาล้ำเหลือ ดึกดึกดื่นดื่น ป้อนอนป้อบ่หลับนะลูก
ก็เฮาก็ไปแอ่วต๋ามประสาคนหนุ่มน่ะกะอี่ป้อ
ป้อขอร้องนะลูกเอ้ย กำก็แอ่ว สองกำก็แอ่ว หัดเยียะก๋านทำงานพ่องนะลูกเนาะ
อี่ป้อ อี่ป้อจะไปมาย่อยกับเฮานะ แล้วเฮาก็บ่ชอบเนี่ย บ่ต้องมาฮ้องเฮาอี่น้อย อี่น้อยนะ เฮาบ่ชอบนะ แล้วแหม 2-3 วันเฮาก็จะเอาเมียแล้วนี่
บ่จะหา แต๊กั๋นเนี่ย
แต๊กะอี่ป้อ
จะไปเยียะเน่อลูกเนาะ ขืดบ้านขืดเมือง อี่ป้ออายหื้อเปิ้น อี่ป้อขอร้อง
บ่ต้อง บ่ต้อง อี่ป้อ อี่ป้อบ่ต้องมาห้ามเฮาเลย เฮาตึงจะเอา เฮาจะเอา เฮาตึงจะเอาเมีย
โอ้ ไปเดี๋ยวนะ ไอ้น้อย ไปละ ไปเดี๋ยวนะ
ดีใจ๋นักหนา ลูกเฮาเกิดมาเป๋นป้อจาย คงได้สุขใจ๋ หวังได้สบายเมื่อแก่ชรา แต่เล็กจ๋นโตทะนุถนอมเลี้ยงมา หน้าต๋าท่าทางหุ่นก็สำอางเหมือนดารา ปอใหญ่ขึ้นมา หันท่าบ่จับลาย นุ่งเสื้อยกทรง ซื้อกระโปรงมาใส่ มันเหตุไฉนจึงก๋ายเป๋นกะเทย
เทือง เทือง อี่ป้อว่าจ้วยป้อเยียะก๋านเยียะงานพ่องเต๊อะเทืองเฮ้ย นี่ก็อยู่บ้านทาลิปทาแป้งวันค่ำวันค่ำเนี่ยฮะ
หาย อี่ป้อบ่ต้องมาปากหื้อเฮา มันเป๋นความสุขของเฮา บ่ใจ้เรื่องของอี่ป้อยะ
แม่นเนาะ มันเป๋นความสุขของตั๋ว แต่ว่ามันเป๋นความตุ๊กข์ของอี่ป้อเพ
ฮะ ก็เจ้าไปเยียะหยังหื้ออี่ป้อได้มีความตุ๊กข์หา เจ้าไปยืมสตางค์เปิ้นแล้วหื้ออี่ป้อมาใซ้ก็บ่ใจ้ลอ ไฮ้ คนเฒ่า
ก็บ่จ้วยอี่ป้อเยียะก๋านเนี่ย ตึงวันเนี่ย
มันบ่ใจ้เรื่องของเฮาละอี่ป้อ บ่ต้องมาปากนักเน่อ บ่เมินเจ้าจะเอาผัวแล้วนี่
ก็ อ๋อ ไอ้เทือง บ่าเดี่ยวนี้ไปอู้บ่ถูกเน่อ เพราะว่าปี๋หน้านี่นะ มันจะเก๋ณฑ์ทหารแล้วฮู้ก่อ
หาย อี่ป้อบ่ต้องมาปากนัก อันเรื่องทหารเอาไว้หั้นก่อน ขอหื้อเจ้าได้มีความสุขในก๋านแต่งงาน ได้สวมชุดเจ้าสาวสีขาวเหียก่อนเต๊อะอี่ป้อ อันนั้นละคือสุดยอดความสุขของเจ้า
ไอ้เทืองศักดิ์ ไอ้เทื
องศอก ข้าเจ้าเป็นสาวเมื่อคืนนอนหนาวทรวงใน กำเว็นคิดไว้จะได้เจ้าบ่าวเคลียร์คอ รูปร่างหน้าตาก็เหมือนพระเอกนอกจอ ลวดเลยวิวาห์บ่เสียเวลาคอยรอ พันนา พันนา ตามภาษาผัวเมีย มีเรื่องอัศจรรย์ต้องจ้อยกันไกล่เกลี่ย เอาข้าเจ้าเป็นเมีย แต่ผัวข้าเจ้ามันตั้งครรภ์ มันมาน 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 หาย เป็นหยังอ้าย ฮะ เป็นอั๊วะเป็นฮาก เมาเหล้าค้างมาเหียกาเจ้า
โอ้ย บ่เมาหรอก แล้วก็จะเป็นอะหยัง ก็อยู่กันมาได้ปีปลายละ เปิ้นก็มีต๊องละกา
อ้าย ตาแถน หาย มีต๊อง แสดงว่านอกอกนอกใจ มีจู๊มีเจิง บ่ซื่อบ่ใสต่อกันแม่นก่อ
โอ้ อู้อย่างอี้บ่ได้นะ จะมีจงมีจู๊อะหยังก็ตั๋วน่ะกา
ฮะ อย่าไปมาจี้หน้าเปิ้นนี่นะ
หยัง ก็วันนั้นน่ะ ตั๋วจ๋ำบ่ได้กา วันตี้เฮาเมาเหล้าอะ แล้วฝนก็ตกตวยอะ
ก็ไปเกี่ยวหยังกับฝนตกล่ะ
ก็วันนั้นตั๋วเป็นคนบอกเปิ้นว่าตั๋วเป็นแมงอะหยังก็ได้อะ เปิ้นก็ต๊องละกา
หาย จะไปมาอู้อี้กลบเกลื่อนหลักฐานเนอะ แมงจอนกะจ้าง แมงแกงกะจ้าง มันมีสิทธิ์หื้อคนต๊องได้กา ฮะ ฮะ ตึงบ่แล้วใจ๋เนอะ จะไปตรวจ DNA ที่มันจะฮู้กะกับหมอนั่นเนอะ ฮะ ฮะ ฮะ
โอ้ ป้อขอเต๊อะลูกเหย อ้ายหื้อบ้านในเมืองป้อใค่หัวเตียวต่างตี๋นเนอะ เปิ้นนี่แต่งงานกั๋น เมียมีต๊อง บ่าเดี่ยวนี้ผัวมีต๊อง ครอบครัวเฮานี่มันแปลก แปลก แปลกจริงหนอ